ได้ เขาขายให้เพื่อสามแสนบอต่อเขาขายให้สี่แสนบอต่อหายกินคอคนเลยหายกินคอแต่กินมันไปหลีอยู่ใส่บัดนั้นเด้อบัดบ่ได้ลูกน้อยลูกน้อยแล้วจังค่อยมาพบมาประสบมีเมียจะไม่เสียได้เจ้าโอ้ยมาเสียได้เด้ ได้ ผัวเขานี่มาเต็มที่บนเหนียวเกี่ยวเด้อพี่เกี่ยวก็ได้แต่เกี่ยวพระป่านยื้อใส่ดาวเกี่ยวเด้อพี่เกี่ยวก็ได้แต่เกี่ยวว่ามีใดความสองเจ้าเอ้ยนอล่ะผู้เจ้าต้องลองเจ้าต้องลองเจ้าผู้ท้องสองใบจะเป็นไผ่ไม่ยาเบิ่งเด้คนหนึ่งคันเด้อพี่คันได้มาอยู่สอดสินอนคันบ่บางเจ้าเอ้ยนอล่ะผู้เจ้าต่างลางเจ้าเอ้ยนอล่ะผู้เจ้าต่างลางเจ้าต่างลางเจ้าต่างลางเจ้าผู้ขิงกลมบางเป็นพ่อห่างแม่กะบออันแม่ป่าขออังยังบ่เพื่อนผู้ดีหรือมันมีแนวแหนเหลือแต่แขนคอนลอน คอนลอน คอนลอน เกือบสมมัว เกือบเป็นถือเกือบมันได้ไม่แห้ง หยุดไปก่อนลูกไผ่บัดนั้นสักก้อนอยากล่ำสิปู ฮะเดินก่อนแบบเก่าจะก่อนหนึ่ง อ้าวฮะนี่ขันพ่อข้าวแหละสิเดินดงลาดไล่พ่อข้าวแหละสิเดินดงลาดไล่ลอกเลียบไผ่สิเดนับดอกไม่จะใบหาต้นอยู่ปนลอกเลียบต้นส้มดอกบันดมีทางบกแก้มจิกะจิกะจิกะแกะจิกะมีจำตีหอมซ้อนดอกจำปาสีดาแก้มเม่นจำปีละมีมุยแก้มมีนี่มันต้นมีมันต้นส้มโดนดอกโลกะโดนแก้มดอกปากกะเบาสอนปงสอนปงสอนดอกกะเบามันมาเกิดสอนเกิดสละซอนมูตุมตังตามพระพังนี่ละแม่นวังน้อง วังน้องละขึ้นบานตามกะลามิลาบาลาตาบะตุลาโปละกับทันทีปิลีดอกแห่งแมลงใหม่ใต้ตอมลมพัดพร้อมละไกวกิ้งแก้มกันโกโก้แก้มแม่นโกโก้ไปกะไปโกไปโกมเกี้ยวเลี้ยวไปหน้าผู้สาขาไหลสำลอไปน้ำเลียบใจสายหอยปลาดอนสีหน้านวลคนวันพุ่งใหญ่แต่ของน้อย